ไปเรื่อยๆรถมาแล้วก็ใหม่อีกทีวกวซ้ำเกีหรเื่องเรื่องเรื่องเกียนคีย์บอร์ดที่เขาเข้ามาแบบว่าพูดจาไม่ดีนะคะหยาบคายแล้วก็ท้าทายต่างๆนานาอะไรอย่เงี้ยค่ะจริงๆเราก็เก็บหลักฐานรวบรวมข้อมูลมาสักระยะแล้วแหละเออแล้วก็ส่งให้พี่ทนายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลยปรึกษากันว่าคนไหนที่เราฟ้องได้เราก็ฟ้องแล้วก็แจ้งความค่ะกี่ายครัี่วันนี้กี่รายก็มีมีอย่างน้อยประมาณ4ี่ลายนะครับทีที่อยู่ในขายเป็นกรณีหมิ่นประมาทแล้วนะครับค่ะทำคำพูดที่ใส่ระมาณไหน่อครับพี่โอ้ค่อนข้างค่อนข้างจะคือถ้าพูดออกอากาศมันมันไม,ไม่ไม่ดีนะครับจะมีรายละเอียดอยู่ครับคือเขาใช้คําพูดค่อนข้างจะรุนแรง เหยียดย้มดูหมินม่น<ม>นะฮะสบศพประมาท<ม>นะคระคำพูดแรงๆ<ร>อะ,อะค่ะคือเท่าที่เห็นในไอจีเนาะก็ที่พี่อ๋อมลงไปอะก็คำพูดตามนั้นนะคะใช่ค่ะพี่ออมเองแบบเขาพูดตรงคือถูกขรมเยอะเหมือนกันทำไมถึงได้มาเป็นสี่ลายนี้ล่ะคะพี่อ๋อมอันนี้คือแรงแรงมากแรงมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะมันลุกล้ำเรื่องส่วนตัวเกินไปแล้วก็มันมันมันเหมือนกับว่าเข้ามาพูด ในลักษณะมันลุกล้ําเรื่องส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวพีอ่อมด้วยนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแรงมากทั้งั้ง4คนนี้นะแต่ว่ามันมีรา,ายย่อยอีกอื่นๆด้วยะคะ่ะแต่ว่าขั้นต่ําคือ4คนแน่ๆแสดงว่าก็จะมีเพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะพี่อมมีค่ะม,ะม,มีมีเพิ่มเติมอีกค่ะใครที่แบบว่าคือจริงๆแล้วอะเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดด้วยอารมณ์แล้วก็เรื่องแบบ ที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ตรงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้มันคือหมิ่นประมาทแล้วอ่ะแล้วที่สําคัญเลยคือว่าที่เราต้องมาแจ้งความเนี่ยเพราะว่าคือเขามีการท้าทายเรามาแล้วก็พูดถึงว่าตํารวจจับเขาไม่ได้ด้วยท่านรัฐมนตรีก็ไม่มีใครทําอะไรเขาได้ด้วยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเจอเขาเหมือนกันว่าเขาเป็นคนใหญ่คนโตจากไหนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยงงค่ะ ที่บายเยวเ,เ,เ,เริ่มร้อเริ่มแรกเรื่งมันเป็นยังไงเราถึงก็มาแแ้งาวันนี้จนแบบไม่ไหวแล้วเเอาเป็นว่าเริ่มแรกอะตั้งแต่ตั้งแต่ที่ออกออกมาคอเอาละกันตั้งแต่คอเอากอารการทํางานของรัฐบาลนะนะคะประมาณเดือนประมาณเดือนหนึ่งแล้วกันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีพวกที่เขาเข้ามาแบบเห็นต่างและไม่เห็นด้วยค่อนข้างที่จะมันไม่ได้เยอะมันเป็นส่วนน้อยนะแต่ว่าบางคําพูดที่มันรู้สึกว่ามันรุนแรงคือตั้งแต่คอเอาแล้วกัน มันก็จะมีอย่างนี้มาเรื่อยๆแต่ว่าอันไหนที่เรารับได้แล้วเราพูดคุยกันแลกเปลี่ยนทัศนคติกันน่ะเราก็ไม่ได้เราก็โอเคแต่ว่าอันไหนที่มันรู้สึกว่ามันแบบเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงใครเราพูดถึงการทํางานในตอนนี้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรแล้วมันจะแก้ไขยังไงคือเหมือนเป็นการสอบถามแล้วก็เอ่อเมื่อไหร่จะแก้อะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วมัน ด่าเรื่องส่วนตัวมาด่าพ่อเราแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมาด่าสามีเราแล้วก็มาพูดถึงเรื่องครอบครัวเราแล้วอันนี้มันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยแ,<ต>แค่สน,น,นมีสนมีด่าจึงการบอกว่าเราเป็นโสเภณีค่ะใช่ใช่ทำเป็นแรงไหมคะคำนั้นมันไม่ควรมันมันไม่ควร,ควรที่จะพูดเลยอ่ะเพราะว่าเราไม่ใช่ไงคะเออมันมาแรงมากนะอันนี้คือเป็นเพศแม่นะเออแล้วก็มาด่าเราเรื่องเนี้ยอันนี้แหละค่ะก็คือ มันเป็นคําที่มันเข้าขายมากๆใช่ไหมคะคุณผู้ยมคือคือถ้าถ้าได้เห็นได้อ่านได้ฟังแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่รับไม่ได้นะฮะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่โดนคําพูดลักษณะนี้นะมันมันมันเป็นการสบประมาทดูหมิ่นเหยียดหยามกันอย่างร้ายแรงอ่ะนะครับอย่างตัวเราเองที่ว่าคำไหนที่แรงมากที่สุดเราที่เห็นเราเกลียดคำไหนแรงที่ดูว่ามันมไม่โอเคเลยกาหลีเป็นศพเพนนีแล้วก็ ว่าสามีเราคะอย่าเสพติดอ,อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาพูดถึงเรื่องแบบเ,เดินแก้ผ้าโชว์ซลเีไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเดินไปละอันเนี้ยอันนี้นเราเราไม่ได้ไปทําอะไรใครนี่เราก็เราไม่เคยรู้จักคนพวกนี้มาก่อนไม่เคยมีปัญหาคนพวกนี้มาก่อนตั้งแต่แบบอยู่ในวงการเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนอยู่แล้วเงี้ยค่ะเราก็จับไปเดนได้ว่าคือ แสดงว่าการที่เรามาเคลื่อนไหวทั้งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการเกี่ยวกับเรื่องเอ,อ่อการที่มาบอกถึงปัญหาเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ทําให้คนพวกนี้เขาไม่ค่อยพอใจเราเท่าไหร่ในความรู้สึกนะเขาอ่านข้อความแลัวขึ้นเลยไหมครับขึ้นค่ะ <c oughs> ไม่ลงเลยค่ะ <c oughs> ตอนนี้ยังไม่ลงเลยสามีสามีว่าไงบ้างคะพี่ห๋อสามีก็โกรธนะคะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในตรงนี้นะแล้วมาพูดถึงเขาแบบนี้อย่างเงี้ยคือมันกระทบอาจริงจริงแล้วคือมันทําให้เขาแบบ เฮ้ยคนจะมองเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงอ่ะท้าษายาคงโดนจับไปแล้วอ่ะใช่ป่ะมีข่มขู่ทุกทามันมีข่มขู่ค่ะก็มีข่มขู่ว่าแบบว่าเอ่อเหมือนจะแบบว่าทําให้เราแย่อะไรอย่างเงี้ยมีมีมีข่มขู่มีข่มขู่ท้าทายค่ะมีแต่ไม่ได้แบบจะทำลายร่างกายหรือว่าจะปลุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตามถุงบ้านอะไรอย่างงี้ไม่มียังยังไม่มียังไม่มีะ ยังไม่มีตามถิบ้านคือที่มาวันนี้ไม่ได้มาเพราะความโกรธแค้นโกรธเคืองนะครแต่ว่าอยากจะมาใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเพราะว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการที่แสดงออกทางความคิดเห็นแต่ว่ามันต้องไม่กระทบคนอื่นแต่ว่าที่มาคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยปัญหาก็คือนั่นแหละมันเข้าข่ายผิดกฎหมายทางคุณออมก็ต้องการที่จะมาใช้สิทธิ์ตรงนี้นะฮะจะได้รองค่าเสหาคนละเท่าไหร่ เร้องาไมเสียหายหรอค่ะก็เราก็ปรึกษากันนะคะก็ให้คุ้มกับที่เขาด่าเราอ่ะก็คือน่าจะเป็นหลักล้านอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะกี่ล้านอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูเป็นว่าเขาว่าเรากี่ครั้งอมันมีแค่ต่อรายใช่ไหมคะต่อรายค่ะต่อรายเป็นหลักล้านแน่ๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่ารายรายเอ่อสี่รายที่พูดมาเนี่ยคือบางคนเออส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้ว่าเราแค่ครั้งเดียวไงเออเขาก็จะมาพูดเรื่อยๆอย่างเงี้ยหลายๆครั้งอย่างเงี้ยเขาคือตูน่ามาต่อเนื่อง อ่าต่อเน,นื่องยังต่อเนื่องอยู่มีติดต่อเข้ามาไกล่เกลี่ยงล้อแม่เาไม่รับคําขอโทษค่ะก็คือต้องรับผิดชอบกับคําพูดที่เขาได้เขียนลงไปเพราะมันบันทึกไว้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคุณก็ต้องรับผิดแหละมาว่าเราแบบเนี้ยข,ขอโทษเป็นเงินสดใช่ไหมคะรับคําขอโทษเป็นเงินเท่านั้นค่ะมมมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่ว่าเอาเงินไปช่วยคนอื่นเพราะนั้นเงินจะทำอะไรดีคะก็เอาไปช่วยใครที่เขาเดือดร้อนเงี้ยค่ะคนด่าพนุตัวยางคะตอนนี้ ไม่ได้ใจว่ารู้หรือเปล่าเออไม่ไน่ใจก็ดูอย่างเดดเดอยากปอล่ะไรก็เตรียมเงินไว้ละกันเพราะว่าไม่รับคาขอโทษเป็นคําพูดหรือกระเช้านะคะก็รับขอคาขอโทษเป็นเงินสดนะคะแล้วก็รับผิดชอบด้วยอยากจะเห็นหน้าเหมือนกันจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นอ่ะโอออย่าทำนิสัยแบบนี้เพราะที่เราตรวจสอบเป็นบุคคลแม่ๆไม่ได้เป็นคนเดียวกันไทยคนไยยังไงเป็นบุคคลค่ะเป็นเป็นบุคคลเลยค่ะ เป็นพวก i อโอหรืออวการอันนี้อันอนีน้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรองให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนแบบว่าสืบสืบสวนต่อไปนะคะแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยสี่คนนี้น่าจะเป็นตัวบุคคล<ม>เอ่อไม่ไม่ไม่ไมน่าจะเป็นไครหรอกน่าโรคจิตหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจอะแต่เรามั่นใจในหลักฐานที่มีอ๋อมั่นใจใช่ไหมคะมั่นใจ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 ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาถ่ายมาขนาดนี้ที่ออกมั่นใจการทำงานของตำรวจไหมมั่นจะจับเขาได้มั่นใจค่ะมั่น ใจการทำมาของตำรวจค่ะเพราะว่าคนพวกนี้คือเขาท้าทายมาหลายครั้งไม่ใช่พี่หยองคนเดียวคือเขาทําแบบนี้กับหลายๆคนใช่ไหมแล้วทีเนี้ยทางเจ้าหน้าที่ตํารวจเนี่ยออมคิดว่าทุกท่านน่ยก็คงอยากจะจับให้ได้อยู่แล้วละค่ะและคิดว่าครั้งเนี้ยถ้าเกิดว่าจับไม่ได้มันก็ไม่ใช่แล้วว่าเพราะว่ามันหลายครั้งแล้วในการทำอะไรเงี้ยก็คิดว่าเจ้าหน้าที่ตารวจจับได้แน่นอนแน่นอนค่ะถ้าในแง่ของกฎหมายนะคะเราสามารถแจ้งความหรือว่าฟ้องร้องใน หาดอะไรไปบ้างอะคะก็เรื่องต้นนี่ขก็หามินประมาทเป็นที่แน่นอนนะครับแล้อยางอื่นอกนอกเนอกหนึ่แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทีนึงว่าจะมีการผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือเปล่าอันนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะ เราจะขอญาตมามาแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหารในปรามาดก่อนเบื้องต้นก่อนถ้าเกิดว่าผิดพรบคอมก็อะไรที่แบบว่าเข้าข่ายแจ้งหมดเอาหมดเอาหมดทุกอันจะได้ไม่ไปทำอย่างนี้คนอื่นอ่าโอ้คหเดขอบครับอบคุณครับ